ทรรศนะของพระมหากัสสปะ สามร้อยสามสิบหก เมื่อท่านพระอนุรุทธะกล่าวอย่างนี้แล้ว ท่านพระสารีบุตรได้กล่าว กับท่านพระมหากัสสปะว่า ท่านกัสสปะ ท่านอนุรุทธะตอบตามปฏิภาณของตน บัดนี้เราขอถามท่านกัสสปะในข้อนั้นว่า ป่าโคสิงคสารวัน เป็นสถานที่น่ารื่นรม ราตรีแจ่มกระจ่าง ไม้สาละบานสะพรั่งทั่วทุกต้น กลิ่นดุจกลิ่นทิพย์หอมฟุ้งไป ท่านกัสสปะ ป่าโคสิงคสารวันจะพึงงามด้วยภิกษุเช่นไร ท่านพระมหากัสสปะตอบว่า ท่านสารีบุตร ภิกษุในพระธรรมวินัยนี้ ตนเองอยู่ป่าเป็นวัด จะกล่าวสรรเสริญคุณแห่งความเป็นผู้อยู่ป่าเป็นวัด ตนเองท่องเที่ยวบิณฑบาตเป็นวัด และกล่าวสรรเสริญคุณแห่งความเป็นผู้เที่ยวบิณฑบาตเป็นวัด ตนเองถือผ้าบังสุกุลเป็นวัด และกล่าวสรรเสริญคุณแห่งความเป็นผู้ถือผ้าบังสุกุลเป็นวัด ตนเองถือไตรจีวรเป็นวัด และกล่าวสรรเสริญคุณแห่งความเป็นผู้ถือผ้าบังสุกุลเป็นวัด ตนเองถือไตรจีวรเป็นวัด และกล่าวสรรเสริญคุณแห่งความเป็นผู้ถือไตรจีวรเป็นวัด ตนเองเป็นผู้มักน้อย และกล่าวสรรเสริญคุณแห่งความเป็นผู้มักน้อย ตนเองเป็นผู้สันโดษ และกล่าวสรรเสริญคุณแห่งความเป็นผู้สันโดษ ตนเองเป็นผู้สงัด และกล่าวสรรเสริญคุณแห่งความเป็นผู้สงัด ตนเองเป็นผู้ไม่คลุกคลี และกล่าวสรรเสริญคุณแห่งความเป็นผู้ไม่คลุกคลี ตนเองเป็นผู้ปรารภความเพียร และกล่าวสรรเสริญคุณแห่งความเป็นผู้ปรารภความเพียร ตนเองเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยศีล และกล่าวสรรเสริญคุณแห่งความเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยศีล ตนเองเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยสมาธิ และกล่าวสรรเสริญคุณแห่งความเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยสมาธิ ตนเองเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยปัญญา และกล่าวสรรเสริญคุณแห่งความเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยปัญญา ตนเองเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยวิมุตติ และกล่าวสรรเสริญคุณแห่งความเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยวิมุตติ ตนเองเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยวิมุตติญาณทัศนะ และกล่าวสรรเสริญคุณแห่งความเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยวิมุตติญาณทัศนะ ท่านสารีบุตร ป่าโคสิงคสารวันพึงงามด้วยภิกษุเช่นนี้